สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับทุกวันจันทร์ฮะสรุปผล ลีกเบอร์หนึ่งของประเทศไทยครับโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับคู่สุดสัปดาห์ที่ผมว่าน่าจะมันที่สุดแน่นอนฮะเป็น2ทีม ของภาคกลางเป็น2ทีมที่ดังมากๆทีมหนึ่ง BEC เทโรศาสนะเป็นทีมที่ผลงานโอ้โหมังกรไฟร้อนแรงพ่นไฟตลอดเวลานะครับ BEC เทโรศาสนะมีคิวบุกไปเยือนสุพรรณสุพรรณนี่เป็นทีมขวัญใจของร็อกสตาร์ชื่อดังตูนบอดี้สแลมนะครับทุกช็อตเด็ดเรา จัดไป คุณผู้ชมครับทางด้านของสุพรรณนะครับก็เพิ่งยืมตัวชาริลชปุยส์ลูกครึ่งไทยสวิสนะครับมาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดส่วนทางด้านของ BEC เทโรในชุดเข้มนะครับถ้าชนะนี่จะมีแต้มเท่ากับจ่าฝูงนะฮะแค่9นาทีนะฮะจาตุรงค์พิมพ์คูณพลิกแหกแล้วก็ซัดชนคานล่างครับ1-0ทางด้านของ BEC เทโรนำแวว แต่ว่าแค่1นาทีถัดมานะครับสุพรรณบุกและเป็นโรเบิร์ตคาเลนซัดยัดตีเสมอเป็น1-1ครับกองหน้าญี่ปุ่นเปิดเครื่องหลังแค่5นาทีครับโชชิโมจินี่ก็ญี่ปุ่นครับ 2-1 โขกให้กับทางด้าน BEC เทโรพลิกนำอีกแล้ว5นาทีต่อมาครับสุพรรณได้ฟรีคิกจักรพันธ์เปิดติดซัดติดอีกแล้วดูฮะ กิลเบิร์ตคุมเส้นดาวเตะจากกาหน้าครับกระชากจากแดนตัวเองหยุดไม่อยู่กิลเบิร์ตคุมเส้นปาดใส่พานให้กับนฤพลอารมณ์สวะ3-1ครับโอ้โหสุดยอดฮะเปลี่ยนจากรับเป็นรุก ก่อนเมื่อเวลา12นาทีสุพรรณมีคำตอบหรือไม่โยนเข้าไปโขกตั้งก่อนเป็นดิยุฟบิรัม กองหน้าไอวอรี่โคสครับไล่มาแล้ว2-3แต่ไม่ทันนะฮะจบเกม BEC เทโรครับบุกมาชนะสุพรรณ 3-2 ขึ้นเป็นจ่าฝูงร่วมกับเมืองทองส่วนสุพรรณอยู่อันดับ8ช้างกับมังกรไฟซัดกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ช่วงสุดสัปดาห์ที่เพิ่งจะผ่านไปนั้นมีลูกยิงเจ๋งๆเกิดขึ้นอย่างมากมายช็อตไหนโดนใจพวกเรามากที่สุดเราจัดไปใน3ที่สุด อันดับ2จ่าฝูงนะครับเมืองทองยูไนเต็ดดูเจโบสรอยกองหน้าอังกฤษกระชากไปสุดเส้นหลังตรวจกลับมาวุฒิชัยท่าทองมันสัก Number one บุรีรัมย์สุชาวเปิดนะครับ เช็ดชนคาน ฮาร์เวียปาตินโยตีลังกา และคุณผู้ชมครับสำหรับคนที่มักจะบอกว่าโอ้โห ทำไมเวลารายการน้อยจังอยากดูแชมป์เต็มๆจังเลยคุณผู้ชมครับแชมป์จัดไป
จัดไป จัดไปให้ผม จัดไป แชมป์จัดไป
แชมป์จัดไป รายการที่มีเรื่องฮอตที่สุดเด็ดสุดทุกสัปดาห์ แบบจัดเต็มทุกช็อตและครบทุกรสชาติ ทั้งกีฬาบันเทิงดนตรี สุดวาไรตี้ กับผมแชมป์พีรพล ทุกวันอาทิตย์ 13 นาฬิกาทางช่อง 3 Family ในแชมป์จัดไป